สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับหมูสตรีทเวิร์นะครับมากับน้าจิ๋วนะครับวันนี้จบสกอร์นะครับ แต่ตัวนะครับน้าจิ๋วกี่ตัวครับผม ตัวเดียว จะรออะไรล่ะลุยกันเลยเรามาลุ้นน้ำเช้านะว่าจะได้กันกี่ตัวนะครับ เรามาดูว่าจะขิง พี่จิ๋วได้หรือเปล่านะครับผม <laughs> พี่จิ๋ว ที่เราจะขิงเขาได้หรือเปล่าทำตอนต่อไป โอ้โหเป็นไง ลงไปใส่เลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โหมาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะกูยังเงียบอยู่เลยมาไหมมาไหม
ตัวเดียวกันเปล่าลองลองหน่อย เอาหลุดไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับ โทษครับโทษครับ
ใช่ครับ
อันนี้ของอะไรครับ
ลูกอมครับผม
ลูกอมปีศาจครับเดี๋ยว
<laughs> ลูกอมครับผม
ตัวที่ขายนะขายพร้อมปลาเลยสี่ร้อยฮะปลาด้วยเหยื่อด้วย
โอ้ย ใช่เหรอ
ลากมาพี่ลากมา ปลาก็จะตก ร้อนด้วยตกด้วย
จบด้วย
มั่วซั่วหมดแล้วทีนี้
แหลกน้ำหนักเท่าไหร่วะหมู
น่าจะสองสองสี่นะ
สองสี่พี่ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ข้อพี่
อ่าลากกับพื้นนะเคลียร์
จุงมาเลย
จูงมาเลย อืมกระเด้าดีกันเบรก
ยอมแล้วยอมแล้ว
จึ๊บโอเคขอบคุณครับ
เข้าปากไปเลยตัวนี้
เต็มปากครับ
กระแทกออกมากระแทกกระแทกออกมากระแทกออกมา
ตอนนี้กลืน กลืนครับผม
ไปดีด้วย
ได้ดีฮะ
กระเป๋าเฮ้ยระวังคัน เรามีกอด้วยนะ
กลืนเลยนะครับ
โอ้โหเข้าคอไปเลยนะ
เข้าคอไปเลย
นี่
โอ้โหสูงกันใหญ่เลย
เลยเลยเลย
เปิดกล้อง เนี่ย ตัวขวาครับ โดนนะ ผมวัดก่อนนะ เฮ้ยระวังคัน แป๊บนึงนะพี่ เกี่ยวใครมาวะเมื่อกี้ ใหญ่อยู่ใช่ ครับเห็นแล้วครับแป๊บนึงครับ ปอยเอ๋ย หลุดที่ไหน
ของเขาหลุดไปแล้ว
อ๋อหลุดไปแล้วหลุดไป
บอกเขายังนะครับ
เนี่ยอยู่นี่อยู่เลยเนี่ยสายเขาอยู่เนี่ย เขี่ย เนี่ยติดกระชังเลยเออ
ตัวช้าๆนะคะตัวช้าๆแป๊บนึง ตัวแล้วครับ
โอ้ทำอะไรก็ทำจะปิดจะเปิดจะอะไรก็จุ๊บจุ๊บยิกยุก
<laughs>
นี่เห็นแล้วกูไอ้นี่แทน ยุกยิกยุกยิกอยู่กับหน้าลอกอะแต่ไม่เปิดไม่ปิดนะ
ยุกยิก
ลูกไปก่อนจริงก็เสีย แต่แท้บอ
โอ้โหแต่คันตึงมากเลยพี่บังคับปลาดีมากเลย
เลยมันจะบอก
ขายพอขายต่อผมว่า
ต่อต่อไปแต่ผมแกะ
ขายต่อผมว่า
พี่ชายกับน้องชายกันเอง
นะ
เลิกคบกันเนี่ยเลิกคบเลิกคบกัน
ไม่ได้นะ
โอ้ตึงเลยอ่ะเส้นดีมากเลย
โอ้โหแล้วมันตึง
เต็นดีมากเลย
อืมตึงเลยอ่ะ
ไป
ตึง
มาซะ
<laughs>
ผมแม่งเปิดแล้วเปิดอีกไอ้นี่ก็ส่ง
มันใหญ่ดิ
ส่งให้ดูส่งให้อะไรเยอะมันไม่มีตูดนะแม่งส่งให้ดูตั้งแต่เจ็ดพัน เขาบอกราคานี้เจ็ดพันมันไม่ได้ได้ตูดได้ตูดมันพอ
โอ้โหไซส์ดีด้วย ขอบคุณครับ
เลิศ
ปลากระพง
รอดแล้วเดี๋ยวหมู
<laughs> รอดแล้วรอดแล้ว
ตกเก่ง
อืม งานได้ครับคุณตาลนะครับ กัดเลยครับผม
ก็ดีพี่
สวัสดีนะครับ
ไปไหนวะเนี่ย
หมูว่าสวิงยาวมั้ย
ไหนนี่เหรอ ไงได้อยู่แล้ว
เออสามตัวแล้วเนี่ยสุดยอดเลย
สุดยอดอ่ะ
พี่บอลนี่แม่งสี่ตัวอยู่นะ ยอดเลยอะ
สิบเอ็ดดานแล้วตอนนี้
ครับผม
โอ้ สายสายยาวตัวครับ อะไรอย่างนั้น
ดูดูดิดิ
ผมกลัวไม่ได้กดกล้องไง เรื่องเรื่องอ่ะ
ผมไม่ดีจับไม่หนักหรอก
ใช่
เห็นป่ะ จับจับไม่หนัก
เฮ้ยสายใครอ่ะ เดี๋ยวพึ่งนะครับเดี๋ยวพึ่งนะฮะ
ก็เละ
นี่ เอ้
ไอ้หมูคีบคีบไว้ก่อนนะอย่าอย่าสะดุดนะอย่าอย่าเอาปล่อยอย่าปล่อยกระดีนะ
ใช่ครับ
นั่นนึงพี่ ปลากินอย่างนี้ แม่ง นานๆกินที แม่งต้องเน้น แล้วนี่แล้วนี่กัน
โอเคครับผม อืมโอเคแล้วฟิว สามแต้ม ตอนตอน ตอนเช้า
ตานับปะเนี่ย
หืม
ตานับปะเนี่ย
อืมให้มันได้เยอะกว่านี้จะได้ขิงหนักๆจะได้ขิงหนักๆจะได้ขิงหนัก
นับน้ำเช้าด้วย
ๆหลุดแล้วหลุดแล้ว ใช่หลุดแล้ว เปิดไม่ทันแม่งเปิดเสียดังเปี้ยอีก เสียงดังเปี้ย อืม
แดกก่อนเฉยด้วยนะ
ดอกกอเฉย
อ่ะช้อนเองเลย
เออตอนเองตอนเอง เนี่ยโมโหเราอ่ะชอบโมโหอ่ะ
อันนี้
ไม่เป็นไรพี่ตอนหน้าพี่ก่อนเลย ขอบคุณครับ
นี่ตัวใหญ่หน่อยมั้ง
ตักเองขอบคุณครับ อาริกาโตเซมัส
อาริกาโตโกไซมัส
<laughs> หอยหนึ่งตัวนะครับ
ใช่ไหมตอนนี้
ได้เลย มาแล้วครับมาแล้วครับ อือหือมีย้ำมีย้ำ
สายยาวนะครับสายยาวตัวนะพี่สายกลางตัวนะครับ สายยาว
ก็ดีแล้วใช่ไหม อย่าไปแกล้งเขามากนะเดี๋ยว โอ้ยมินด้วยมิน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 
จะโดดจะโดดจะโดดเมื่อกี้ล้างไม้ที่โดดเลยนะ
ล้างล้างล้าง บับ
ครับ
เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
โอเคครับวันนี้ไม่กล้าขิงครับเดี๋ยวกูกลัวโดนนะฮะแมตช์หน้านะครับผม อ่ะเรามาดูกันวันนี้นะฮะว่าเราจะได้กี่ตัว นี่นะฮะ โอเคนะครับผมบ๊ายบายนะฮะแค่นี้ก็ ยาวนะฮะหลุดไหนนะครับ วันนี้ได้เยอะมากนะครับวันนี้ นี่ดูดูทำไมต้องแอคอ่ะ
โคตรปั่นเลย
โอเคนะครับผมจบคลิปครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ